น้องคำหล้าลงจากเพชรลำเพลิน นี่ฮู้กันแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิไล่เรียงให้ฟังว่าที่มาที่ไป สาเหตุเกิดจากอิหยัง ถ้าอยากฟังก็สิเว้าให้ฟังพี่น้อง กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน บ่ว่าในยูทูบและอยู่ในเฟซบุ๊ก มื้อนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2566 กับบรรยากาศฟ้าฝนตกในภาคอีสาน เป็นห่วงพายุเข้า หลายหมอลำก็ถืกผลกระทบ ลางวงก็เวทีพัง อย่างหมอลำรุ่งสยามวาทศิลป์ที่ตั้งเวทีแล้วพายุมาถล่มเมื่อมื้อสองมื้อที่ผ่านมา และมีหลายวงที่ไปต่อบ่ได้ ต้องงดการแสดง ข่าวๆ ช่วงนี้น้องคำหล้าเพชรลำเพลิน ตอนนี้กลับไปอยู่ทาง สปป.ลาว เป็นที่แน่นอนเรียบร้อยแล้ว ถึงเปิดฤดูกาลบ่ถึง 10 มื้อ ที่มาที่ไปของคำหล้าเป็นจั่งใด เบื้องต้นน้องคำหล้าข้ามโขงมาจาก สปป.ลาว ไปออดิชั่น ไปสมัครกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่ทางบอสโจได้ปฏิเสธบ่รับเข้าวง ประเด็นหลักๆ ก็มีอยู่สองเรื่อง หนึ่ง เสียงยังบ่ได้ เคมีบ่เข้ากันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สอง ปัญหาเรื่องการเข้าเมือง การมาทำงานในประเทศไทยมันต้องมีขั้นตอนตามกฎหมาย แต่คำหล้าก็ไปอยู่กับหมอลำเพชรลำเพลิน มาช่วงแรกๆ ก็มีแม่สุภาพ ฟูมฟัก ส่งเสริมสนับสนุน และมีการแสดง มีไลฟ์สด และออกซิงเกิลให้หอบฝันข้ามโขง จนมีเอฟซีเริ่มมาติดตามน้องคำหล้า บ่ว่าทางเอฟซีของ สปป.ลาว และของเพชรลำเพลิน กระแสเพชรลำเพลินเริ่มดี เริ่มมีคนฮู้จัก หัวหน้าวงเพชรลำเพลินก็พยายามปลุกปั้นสิให้เป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเป็นตัวหลักของเพชรลำเพลิน และอีกอย่างหนึ่งก็คือดำเนินการเรื่องกฎหมาย เรื่องการมาเฮ็ดงานในประเทศไทย ก็เดินเรื่องไปนำ แต่มันจบตรงนี้พี่น้อง เมื่อเริ่มมีชื่อเสียง มีเงินมีทอง มีเอฟซี คำหล้าก็อยากเป็นตัวของตัวเอง ทุกเรื่องก็สิตัดสินใจด้วยตัวเอง อย่างการมาเข้ามาทำงานในประเทศไทย ขั้นตอนตามกฎหมาย คำหล้าก็บอกว่าสิจ้างทีมทนาย สิจ้างทนายดำเนินการให้ หรือแม้กระทั่งช่างแต่งหน้า อยากมีห้องเป็นของเจ้าของ มีห้องส่วนตัว เอฟซี แฟนคลับก็สนับสนุน ให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่ สุดท้ายขั้นตอนการเดินเรื่องเข้ามาทำงานเป็นศิลปินในวงหมอลำก็สะดุด บ่ไปไสมาไส แต่ทางผู้บริหารเพชรลำเพลินเองก็บ่ได้นิ่งนอนใจ พยายามเดินเรื่อง เพื่อสิให้คำหล้าได้มาเป็นหมอลำ ได้มาเป็นศิลปินของเพชรลำเพลินได้อย่างเต็มโต บ่มีปัญหาเรื่องกฎหมาย แต่มันก็ติดขัด เมื่อมีชื่อเสียงเริ่มสิดัง ก็อยากเป็นโตของเจ้าของ อยากตัดสินใจ ด้วยตัวเอง จึงเฮ็ดให้การเข้ามาทำงานเดินเรื่อง การเข้ามาร้องเพลง มันสะดุดหยุดอยู่แค่นั้น จนสุดท้ายแล้ว คำหล้าได้ข้ามไปที่ สปป.ลาว ยุติการเป็นศิลปินของหมอลำเพชรลำเพลิน เฮ็ดแบบนี้กับพี่น้อง ก็ส่ำว่าเป็นการยุติการเป็นศิลปินของคำหล้าอยู่ฝั่งประเทศไทย ถ้าเข้ามาตอนนี้ ก็คือสิบ่มีวงใดเขาเอาแล้วล่ะพี่น้อง ดังแล้วอยากเป็นโตของโตเอง แม้กระทั่งการลงจากวงก็บ่ได้แจ้งหัวหน้าวง หรือผู้บริหารวง และลงจากหมอลำเพชรลำเพลิน เพียง 9 มื้อหลังจากเปิดฤดูกาล เส้นทางของคำหล้าสิเป็นนางเอกตัวหลักของเพชรลำเพลิน กับอีกหลายๆ วงก็คือสิเบิดแค่นี้ล่ะพี่น้อง ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ